สำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่งรางวัลที่ FC มอบให้ต้าวหยอง จากการที่เดินทางไปรับรางวัล สยามคเณศวรเมื่อวานนี้วันที่ 31 กรกฎาคม 2565 มี FC แม่ๆมาตามให้กำลังใจมอบรางวัลให้แก่ต้าวหยอง ต้าวหยองก็มาทำคลิปขอบคุณแฟนๆแม่ๆ FC ที่ให้กำลังใจ มีผู้ใดให้อิหยังกับต้าวหยองแหน่มาติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผม เป็นตอนนี้เวลาตี 3นะครับผม ซึ่งเราโพสต์เฟซบุ๊กไป เมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็รายชื่ออาจจะยังไม่ครบนะครับผม แล้วก็ เลย มาจัดดูผลงานที่แม่ๆ เอามาให้ในวันนี้นะครับผม ก็เริ่มจากช่อแรกเลยครับ อันนี้เป็นของบ้านทางต้าวหยอง Official นะครับ แล้วก็ ของแม่แม่ขอแสดงความยินดีกับลูกหมูนะคะด้วยความรักจากแม่อรวรรณครับ แล้วก็ ยินดีกับเต้านะครับรักนะจุ๊บจุ๊บจากแม่เพียงครับ อันนี้จะเป็นของ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพ่อเอจากบ้านฮักท็อปบีบีครับ แล้วก็แม่ติ๋วแม่ปุ้งบ้านฮักแม่นมยุคนเดชครับ ช่อต่อไปก็จะเป็นของพี่แนทนะครับผม แล้วก็ของแม่พิมพ์ออสเตรเลียครับ และนี่ก็จะเป็นของ อันนี้ของพี่แอมกับพี่นิด ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ ในช่อนี้ไม่มีชื่อ
มี
นี่อันนี้ นี่ไงจากบ้าน
ก็บีบี
ท็อปบีบีครับ
อันนี้ให้หนู
ขอแสดงความยินดีกับต้าวหยองด้วยครับบ้านฮักท็อปบีบีครับ ก็ นี่ก็จะเป็นของแม่เมลลี่ครับ แล้วก็ช่อต่อไปก็จะเป็นยินดีกับหมูหยองนะคะรักจากพี่พิงค์พี่พิงค์ใช่ไหมฮะ พี่พิงค์กับพี่ดี้บายบี
ถูกต้อง
ขอแสดงความยินดีกับพ่อเอระเบียบวาทะศิลป์จากแม่อรวรรณครับ แล้วก็ ยินดีกับลูกหมูรักจากแม่บุ๋มรับนิชาครับ แล้วก็แม่ แม่จีรนันท์นะครับผม FC จากพี่นารากรนะครับ ก็จะมาชม กับข้าว
อาหารของกิน
ครับ อาหารของกินในวันพรุ่งนี้
ครับนี่ก็คือช่อดอกไม้ที่พี่ๆแม่ๆบ้านต่างๆมอบให้เต้านะครับก็ต้องขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่ากับ น้ำใจที่พี่น้องมอบให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณเพิ่งมาถึงบ้านกันครับเพิ่งมาถึงบ้านกัน ครับ ทีนี้ก็ กินให้หมด
จะอมยังไงให้หมดก่อนเนี่ยฮะ
<laughs> อมทีละสองกล่องลูก
มันเผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดลูกจะออกขมๆนิดนึง
เป็นยา
ครับก็นี่คือของฝากของกินนะครับของฝากของกินเสื้อตาก็ใส่ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเสื้อมี ลูกอมตาตะขาบก็จะเป็นของกินตามนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นขนม ของบางชิ้นบางส่วนพ่อกับลูกก็กินบนรถไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชอรี่ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะซูชิเหรอ
ใช่ครับซูชิพ่อกินแต่หน้ามันนะ
ไม่ใช่หน้ามันพอกินกุ้งไข่กุ้ง ขอบคุณลูกขอบคุณอันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่มีลายนามติดแปะมาด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับผม <laughs> ขอบคุณแม่สุพิษนะครับผมแม่สุพิษพิษณุโลกนะพูดเล่น <laughs> ขอบคุณแม่สุพิษครับแล้วก็ขอบคุณพี่เพนนะครับผมขอบคุณแม่บุ๋มรามินทาแม่ทองใบแล้วก็แม่เจี๊ยบแม่จิ๋วแล้วก็ ครูอลิสนะครับผมถ้าหากว่าตกหล่นไม่มีรายชื่อก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เยอะจริงๆครับ <laughs> ไม่รู้ของใครเป็นของใครบ้างนะครับพรุ่งนี้เป็นวันนิเทศนะครับผมก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เอาไปแจกพี่ๆนะครับผม อยู่บนบ้านก็เยอะอยู่ครับก็จะขนออกไปให้พี่ๆหมดครับ ก็ขอบคุณนะครับผมแม่ๆพี่ๆทุกคนที่เสียสละ เวลา ทำงานหรือว่าเวลา หาเงินหาทองนะครับผมเพื่อจะมาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับผมก็ ให้มาผม100 บาท 1,000ก็ขอให้กลับไป1 ล้านพันล้านนะครับขอบคุณครับ ครับผมก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะครับผมที่รวมน้ำจิตน้ำใจเป็นช่อดอกไม้หรือว่าของกินของฝากนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ มีแม่ๆพี่ๆทางบ้านมา ไม่ได้แต่ก็ยัง รวมน้ำจิตน้ำใจนะครับผมเป็นช่อดอกไม้เป็นของกินนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณ แม่ๆพี่ๆทุกคนที่ support นะครับผมแล้วก็เพราะว่าไปแต่ละที่ก็ เยอะของกินก็เยอะ ช่อดอกไม้ก็เยอะครับผมไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาขอบคุณนะครับผมก็ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนจริงๆนะครับผมที่ไปรับรางวัลที่ไหนก็มีแต่แม่ๆพี่ๆคอยมา support ให้กำลังใจครับ